สองจับระเบียต้เ,เยนเ็นไม่ไป,ปิดตู้เย็นเป็บ่อย 3. ใช้ต้องใช้ไฟฟ้าช้ไมอยากไฟเบอร์ห้าสีบหน้าางลับลมและเขยธรรมชาติหอย่าลืมบิดไฟทุกครั้งหลังใช้งานถใช้หลอดไฟยังม,มีแช้หลอดธรรมดาเจ็ดลูกต้างใเราจะก้องตนเลยนคะแปดเปิดเอ